อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่านี่ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาหรือจะเป็นขนมจีบหรือจะเป็นเครื่องดื่มโอ้โหเกิดเลยเกิดตั้งแต่งานมหกรรมอาหารอร่อยเลิศครัวคุณหรีดครั้งที่หนึ่งวันนี้จึงต้องเชิญกันมาที่นี่นะคะนั่นคือวรรัตน์ซาลาเปาเบตงพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะมาคุยกับเจ้าของร้านรุ่นสอง generation ที่สองคุณเพชรปวีณนะคะตรีสิริเกษมสายรุ้งสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือน้องมิวมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสายรุ้งเล่าให้เราฟังหน่อยความเด่นของซาลาเปาความเด่นของขนมจีบ
ของเราจะเด่นเรื่องซาลาเปา แป้งของเราจะเป็นนุ่มฟูนะคะ ปั้นมือทุกลูกนะคะ ยังเป็นสูตรโบราณแล้วก็ทำใหม่สดทุกวันด้วยค่ะซาลาเปาแต่ละตัวนะคะ หมูสับไข่ต้มสูตรเบตง
ค่ะ
จะเป็นสูตรลับของครอบครัวของลุงนะคะ ยาวนานมาถึง สี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะ จะมีเป็นตัวใส่ซีอิ๊วของเบตง แล้วก็เป็นซอสของเบตง แล้วก็ในหมูสับเนี่ยค่ะ จะมีใส่มันแก้วเข้าไปด้วย แล้วก็จะมีซาลาเปาไส้หมูแดงอบโอ่งด้วยเตาถ่านนะคะ สูตรเบตง
อืม
จะอบด้วยเตาถ่านก่อนนะคะ แล้วก็จะมาหั่นละเอียดนะคะ แล้วก็จะมาใส่ตัวซีอิ๊วเบตง แล้วก็ซอสเบตงเหมือนกันค่ะมีซาลาเปาไส้ถั่วดำงาดำของเราจะเป็นสูตรหวานน้อยค่ะซาลาเปาไส้ครีมจะเป็นไส้ครีมสูตรโบราณนะคะ
ค่ะ
ใส่ตัวเนยสดเข้าไปอะค่ะ แล้วก็เป็นหวานน้อยค่ะซาลาเปาไส้ผักเจ็ดชนิดสูตรเจ
ค่ะ
ซาลาเปาไส้ใบเตยหอม แล้วก็ซาลาเปาไส้เผือกแปะก๊วยค่ะ
นั่นคือความเป็นซาลาเปาไปถึงขนมจีบกันบ้าง
ขนมจีบของลุงนะคะ เป็นขนมจีบกุ้งเบตงค่ะใส่กุ้งทะเลสดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวตัวลงไปเลยค่ะ
อืม
ในขนมจีบเนี่ยจะใส่ซีอิ๊วเบตง ซอสเบตง มีเป็นมันแก้ว แล้วก็มีเป็นแห้ว แล้วก็ตัวขนมจีบหมูสับเบตงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันค่ะ จะมีตัวซีอิ๊วเบตง แล้วก็ตัวมันแก้ว แล้วก็เป็นแห้วละเอียดเหมือนกันค่ะ ในขนมจีบของเราเนี่ยจะทำใหม่สดทุกวันไม่มีสารกันเสีย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะ
ค่ะเราจะมาถึงเครื่องดื่มน้องมิวมิวเป็นยังไงจ๊ะ
ของเราจะมีชาชักโบราณกาแฟโบราณโกโก้โอเลี้ยง มีชาเขียว มีนมชมพูแล้วก็มีชาหอมค่ะ
ทำไมชาชักของเราอร่อยมาก
เพราะว่า มันมีความนุ่มฟูแล้วก็นุ่มนวลมากเลยค่ะ
ร้านเราอยู่ไหนอะคะ
ร้านอยู่ตรงซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม นะคะ ตลาดเสรีมาร์เก็ตเดอะไนน์พระรามเก้า
ค่ะ
สามารถสั่งผ่านโรบินฮูดแล้วก็ไลน์แมนได้เลยค่ะ ของเรามีจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ โดยรถขนส่งเย็นค่ะ
พร้อมไปออกบูธไหม
พร้อมค่ะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าสั่งได้เลยค่ะ
ไม่มีขั้นต่ำได้เลยนะคะวันนี้เลยต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับวรรัตน์ซาลาเปาเบตงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านวรรัตน์ซาลาเปา พศ สอง พันห้าร้อยสิบเจ็ด เชิญสั่งได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เก้า สาม เก้า เก้า สี่ ไลน์ แอดวรรัตน์ เฟซบุ๊กวรรัตน์ซาลาเปาเบตง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านวรรัตน์ซาลาเปาพศสองห้าหนึ่งเจ็ด คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ